สบายดีสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน พี่น้องมากินแกงหวายเด้อมื้อนี้เด้อ แกงอ่อมหวายใส่ไก่พี่น้อง แม่เพิ่นแกงหม้องใดนี่ มาเด้อมาเด้ออ่อมหวาย พบพ้อกันคือเก่าหม้องเก่าเวลาเก่าช่องเก่าพี่น้อง กินข้าวเพลพี่น้อง กินอยู่ตูบน้อยนางนี่แหละขายกาแฟ คันหัวเลยพี่น้อง อ่อมหวาย หวายใหญ่นะพี่น้องตอนบักใหญ่ แซ่บบ่แซ่บก็ลองลองกินนำกันพี่น้อง กินข้าวครับ ให้พี่น้องเห็นทิบข้าวนำ มื้อนี้ก็ขายของดีแน่พี่น้อง ดีใจจักหน่อย ออมไม้เด้อออมไม้เด้อ แซ่บๆเด้อพี่น้องออมหวาย ที่คุ้มๆจักหน่อยหวายนะ โอ้ย อันนี้นั่งขี้โต๊กเลยพี่น้อง นั่งว่างเททางในขี้รุดเลย กับข้าวเหนียวฮ้อนๆยังฮ้อนอยู่ได้หนึ่งแล้วนะ เททิปมันยังยังฮ้อนอยู่พี่น้องไม่ได้เย็นนะ กินข้าวเพลพี่น้องเอ้ย จำน้ำจังแซ่ จำน้ำมันแซ่บเลยพี่น้องนัว มีบรรยากาศของฮอนเอาพี่น้อง คึมคึมบ้านใดบ้านหนึ่ง แต่ฝนตกก็ตกโลดพี่น้อง วันนี้เฮือนมาเกี่ยวเขาแล้ว เอาผู้แล้วก็ผู้พัฒนแล้วกับยัง ยังมีอยู่ มื้อนี้นางก็สิไป พระธาตุโพนพี่น้อง ไปขอพรให้ นางตู่ ที่เป็นเป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันทั้ง ทั้งเพจทั้งโทรศัพท์นี่แหละเพิ่นไปขอพรให้เพิ่น เพิ่นอยู่อเมริกาพอแล้วนางตู่นะพี่น้องทั้งอยู่หลับจังได๋ผู้ค้ากะเว้าอังกฤษบ่เป็น เพิ่นก็มาพบมาพ้อ ผู้ค้าเพิ่นก็อีดูสงสารนะพี่น้อง มาเป็นหมู่เป็นพวกกัน เป็นพี่เป็นน้องกันก็แม่น แซ่บๆพี่น้อง กินไปกินมาก็อยากอิ่มเลยพี่น้อง <coughs> ตอนไว้บักใหญ่ จะคุมจักหน่อยจ้ะ กินข้าวอยู่แคมป์ทงไห่ทงนาพี่น้อง ทงไห่ทงนาและเฮือนนั่งอยู่แคมป์ อยู่แคมป์ทงไห่ทงนาพี่น้อง อยู่หลังเดียวโคโลอยู่บ่มีหมู่ดอก ทางนี้กระทงนาทางนั้นกระทงนานี่กระทงนาเพื่อนนั่งอยู่กลางพี่น้อง แต่ว่านา จะอยู่แคมทางแล้วมันมีมีถนนใหญ่นะในพี่น้อง ก็บ่กลางก็ได้ดอก แซ่บๆบ่ลายใหญ่ห่างพี่น้องแซ่บๆ วันนี้มาวันนี้มาชวนพี่น้องกินแกงหวายพอบ่ได้กินหลายมื้อนำกันพี่น้อง มีแต่ไปขุดหัวขุดสวน ไปแนวอื่น สองสามมื้อแล้วมีแต่พาพี่น้องปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินแกงหวายอ้อมหวายพี่น้อง หวายใหญ่เด้อพี่น้องพี่น้อง เครือใหญ่ๆที่ทำเครือทำ เครือทำในมือในมือในเครือนะทำที่แหละเครือหวายนะ เครือใหญ่ๆเป็นโคนเขาขายนะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งนะพี่น้อง ซองมึงไฟดันยันไฟมอด ออมไม้พี่น้อง ออมไม้ใส่ไก่ แต่ก็ยังอิ่มเนี่ยแหละผู้ว่าผู้กินนี่ก็ได้ กินไปก่อนเนาะ ย่านถ้วยนางตกเด้ แซ่บแซ่บนำกันพี่น้อง ตอนว่าใหญ่ใหญ่ ที่คมๆอำลำจักหน่อยนะพี่น้องคมๆนัวๆแหละ เข้ากับข้าวไหม้ได้พี่น้อง เข้ากันกันยังนี่ กับแกงไวฮ้อนๆ อ่ะตกซะเนาะ อ่ะ เอ้ย ถ้าตกยังอยากรูด แซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้จักวันยังผู้ขาบ่ฮู้พี่น้อง มืดตึบเลย หนึ่งวัน พอนางเป็นคนขี้ลืมหลงหน้าหลงหลังพี่น้อง วันศุกร์หรือวันเสาร์พี่น้องมื้อนี้นานผู้ข้าจำบ่ได้ปานใด พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นางในเด้อกดติดตามนางในพี่น้อง นางเป็นช่องใหม่ เว้าเว้าอะไรก็ยังบ่คงบ่แคล้วยังบ่ลงบ่เรียนคือหมู่เลยพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง จะได้ก็ช่วยผลักดันให้นาง ช่วยผลักดันนางอยู่นางดึกนางไปนำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นางอะไรกดติดตามนางแน่พี่น้อง คอมเมนต์นางเลยเด้อจ้านางบ่มีหมู่คุย พี่น้องคลิปนี้จบที่นี่ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ บาย พวกนั้นก็อยู่ใกล้ๆ